สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันพิมนาราโคสะวิรวัฒน์ค่ะกับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปจุดประกายความฝันค้นหาแรงบันดาลใจผ่านมุมมองและประสบการณ์ที่น่าสนใจของแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกรูปแบบชีวิตที่คุณเป็นคนเลือกเองกับรายการจุดประกาย istyle ค่ะ
สนับสนุนโดย ฉลองครบรอบ 40 ปี กับโรงแรมในเครือ 105 แห่ง Movenpick Hotel and Resort
และสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็อยู่ที่บ้านของแขกรับเชิญคนพิเศษแล้วค่ะต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าคนนี้เนี่ยพิเศษจริงๆค่ะเพราะว่าเป็นทั้งนักร้องนักแต่งเพลงที่มีพรสวรรค์มากๆค่ะเสียงของเขานะคะไพเราะจับใจมากๆเลยทีเดียวและที่สำคัญนะคะสไตล์การแต่งตัวนั้นยังโดดเด่นเรียกได้ว่าเป็นแฟชั่นแบบชุดใหญ่เลยทีเดียวค่ะและสำหรับการแสดงสดของเขานะคะก็สามารถที่จะสะกดคนดูนะคะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะร้องที่จะเต้นไปพร้อมๆกับเขาได้เลยและทุกๆคนนะคะอาจจะรู้จักนะคะในนามที่เขานะคะเป็นอดีตนักร้องนำวงฟูตองนั่นเองแหมพอจะนึกภาพออกกันแล้วใช่ไหมคะไปพบกับ istyle ของเราในวันนี้ได้เลยค่ะนั่นก็คือคุณกษิดิสสำเนียงหรือพี่จีนค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราแป๊กเนี่ยคนรอบข้างเขาก็จะงงๆแล้วทุกอย่างมันก็จะแบบส่งผลไปหมดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราทำตรงนั้นโอเคอยู่แล้วแล้วก็ควรจะทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละก็ต้องลองเสี่ยงเพราะทุกอย่างคืออยู่กับการเสี่ยงมากๆแล้วก็ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวให้เป็นประโยชน์ด้วยไม่งั้น
อืม
จะเก็บไว้ทำไม
ใช่ไหมคะ
ใครไม่รู้แบบ เราอาจจะมีแบบพรสวรรค์ส่งมาแล้วเก็บไว้อะไรเงี้ยก็ไม่ถูกนะเราควรจะให้คนอื่นได้ยินหรือได้ฟังหรือว่าได้เห็นอะไรเงี้ย
เก็บไว้อยู่ในตัวเอง ค่ะ และก็ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการจุดประกาย istyle ค่ะและตอนนี้นี่ก็อยู่กับพี่จีนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลยค่ะเพราะว่าเรามาถึงที่บ้านของพี่เลย
<chuckles> บุกถึงรังเลยค่ะวันนี้
บุกถึงรังกันเลยทีเดียวต้องบอกว่าบ้านพี่จีนสวยมาก
<chuckles> ขอบคุณมากค่ะ
และที่เราจะเห็นเด่นชัดอยู่นะคะก็คือชุดนั่นเอง
อะฮะ
อาจจะแบบว่าหลากหลายมากเลย
ใช่ๆจะมีเสื้อผ้าเยอะเต็มหมดเลย
เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
คือเป็นแบบว่าเป็นเหมือนเป็นขุมแบบแรงบันดาลใจมองไปทางไหนก็อุ๊ยอุ๊ยๆวันนี้ทำนู่นดีกว่าทำนู่นทำนี่ดีกว่าอะไรเงี้ย
เป็นคนคิดเองออกแบบเองหมดเลยป่ะคะในการแต่งตัว
ก็ ใช่ๆส่วนใหญ่จะมาจากเราเองแล้วก็ บางทีก็มีคนนั้นคนนี้เอาอุ๊ยลองใส่นี่ไหมแล้วก็เอามาแบบผสมกันตามแบบแนวของเราอะไรเงี้ย
แต่ก็ได้ทุกแนวเลย
ได้ทุกแนวจริง
สวยงามได้ทุกแนว
ยกเว้นแนวกีฬาอาจจะยากหน่อย <laughs> มียุคหนึ่งเมื่อก่อนก็เป็นแบบแนวแบบ
แนวไหนนะลองบ้างไหมคะ
Adidas ทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยเออก็มีบ้างอะไรบ้างแล้วแต่สถานการณ์ค่ะอืม
<laughs> ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าผลงานเพลงล่าสุดโอ้บอกว่าออกไปเนี่ยกระแสแบบดีมาก
อะฮะ
เพราะว่าได้แบบว่าโอ้โหดาราดังๆทั้งนั้นเลย
อืม ใช
แล้วพี่จีนก็บอกว่าเต็มที่เลยกับเพลงล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
่ ก็ดีว่าเพราะว่าตอนที่เราแบบว่าเหมือน ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีคน ซูเปอร์สตาร์มาเล่นเยอะขนาดนั้นเพราะว่า เราก็เป็นค่ายเล็กๆกันเนาะตังค์เราก็ไม่ค่อยมีอะไรจะจ้างคนนู่นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนทุกคนเป็น
ค่ะ
อยาก เป็นคนที่เราชื่นชอบอยู่แล้วแล้วก็พี่อาร์ตอารยาซึ่งเป็นผู้กำกับ
อืม
MV เพลงเนี้ย
ค่ะ
เขารู้จักน้องๆอยู่แล้วแล้วเขาก็น้องๆเขาก็ชอบเพลงพี่จีนอยู่แล้วก็เลยอยากมาเล่นก็เหมือนกับมาด้วยใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จากนั้นจากเริ่มจาก3-4คนก็กลายเป็นประมาณ30คนในกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
สวัสดีค่ะจีนกษิดิศนะคะวันนี้ก็มาถ่ายMV ซิงเกิลล่าสุดชื่อเพลงว่าแค่อยากจะขอจุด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  XOXO ค่ะมีคนในกองถ่ายเยอะมากมีพี่ๆน้องๆมาช่วยกันเต้นรำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเพลงนี้อยากให้ทุกคนแบบมีความรู้สึกแบบ ได้ยินแล้วอยากจะลุกขึ้นมาเต้นรำด้วยกันกับคนที่เรารักกับเพื่อนฝูงกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชวนคนนี้คนนี้มามีดาราเต็มไปหมดเลย <laughs> มีแดนเซอร์หมดประมาณน่าจะ30คนอยู่ในกองถ่ายนี้ค่ะ
อยากจะขอเต้นรำแค่เธอเท่านั้นเลยอยากจะขอสักวันให้เธอกอดฉันเอาไว้นานๆให้กายเราแอบอิงกันสบตากันปล่อยใจไปให้เราเต้นรำคู่กันสัก
กับผลงานต้องบอกว่าอัลบั้มชุดนี้เป็นอัลบั้มชุดที่4แล้วใช่ไหมคะที่ทำเดี่ยวๆมาใช่ไหม
อ่า ไม่เป็นเดี่ยวเป็นชุดที่2ค่ะใช่ใช่
ชุดที่ 2 ค่ะคือ
ใช่
ต้องถามแล้วแหละว่ามีวิธีการฝึกฝนยังไง ในการร้องเพลง
ก็จริงๆ <laughs> ก็จริงๆเป็นคนแบบอยู่บ้านก็ร้องเพลงของตัวเองก็คือร้องเพลงเดินไปเดินมาก็ร้องเพลงก็ออกกำลังกายเต้นรำอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีการฝึก ค่ะ ตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ
ก็จริงๆเด็กๆก็ร้องเพลงอยู่แล้วแล้วตอนเด็กๆนี่เหมือนมีโอกาสได้ไปเรียนแบบว่าเรียนร้องเพลงไทยเดิมเพลงลูกทุ่งไทยลูกกรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปประกวดตั้งแต่เพลงตั้งแต่อ่านทำนองเสนาะอะไรอย่างเงี้ย
อื มค่ะ ก็เหมือนมีพื้นฐาน่
อืมใชๆแล้วในระหว่างนั้นอาจารย์เขาคงจะมีวิธีการ train อะไรสักอย่างซึ่งพี่ก็ไม่รู้ตัวว่าเขา train เราอยู่
อื
แต่ว่าจำได้ว่าเขาบอกว่าต้องไปพยายามเหมือนกั้นหายใจแล้วก็เอาเสียงออกมาจากท้องให้ได้ค่ะแล้วก็
ม
เออให้เสียงมันออกมาจากท้องแทน
อื ม
ไม่ควรจะใช้ตรงนี้มากเกินไปไม่งั้นมันจะพังเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเสียงมาจากท้องมันก็อืมอะไรเงี้ยแล้วก็ไปร้องในโอ่งเลย
อืม ค่ะ ร้องในโอ่งเหรอคะ
<laughs> ร้องในโอ่งอู <chuckles> โอ้ย
แต่คือโตมาตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงตอนจนถึงขั้นโตเนี่ย
อะฮะ
ได้มีการไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่เคยค่ะเพราะพี่มีความรู้สึกว่า คือแต่ละคนนี่จะมีเสียงเฉพาะคือมีเอกลักษณ์ของเสียงอยู่แล้วอย่างน้องนี้ก็มีเสียงของหนูใช่ไหมแล้วก็แต่ว่าการร้องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆแล้ว ถ้าเราร้องที่มันออกมาจากข้างในแล้วถึงแม้ว่า มันอาจจะแบบ ไม่มีลูกคอหรือมันอาจจะเพี้ยนก็ได้
เพี้ยน ไม่ตรงโน้ตแบบเนี้ยคะ
ไม่ตรงโน้ตแต่ว่าเรา มีอะไรอยู่ในเสียงนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องที่โอเคพี่ว่าไม่ต้องไปแบบเรียนร้องมาเห็นเด็กที่ไปเรียนร้องทุกคนก็ร้องเพลงเหมือนกันหมด
อ
แล้วเด็กที่ไปประกืวดก็
ม
ร้องเพลงเหมือนกันหมดคือไม่มีใครมี character ชัดเจนอะไรเงี้ยคือไม่ได้ anti แต่ว่ายังไง
อืม ค่ะ
ถ้าจะไปเรียนแต่ก็อย่าลืมว่าต้องใส่พลังข้างในเข้าไปด้วยใช่ไม่งั้นเราก็จะเหมือนทุกคนที่แบบร้องตามบงตามบาร์อะไรอย่างเงี้ยโอ้
inner จากของเราเข้าไปด้วย โอ้โฮเหมือนกันหมดเลยแบบนั้นนะคะต้องบอกไว้ก่อนว่าเพลงของพี่จีนนะคะทุกเพลงมีพลัง
<laughs> ใช่ อืม
มีพลังมากแล้วก็จะสะกดคนดูไว้หมดเลยยิ่งการยิ่งเขาเรียกได้ว่าเป็นการร้องสดหรือที่พี่ต้องขึ้นเวทีเนี่ยเหมือนเรียกได้ว่าเหมือนร่ายมนต์อยู่บนเวทีทำยังไงคะพี่จีนที่ทำอย่างนั้นได้
อ่า ไม่รู้พี่ก็น่าจะใช้วิธีการฝึกฝนเยอะมากแล้วเหมือนกับเราต้องมีสมาธิอยู่บนเวทีแบบเยอะมากแล้วเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราจะร้องออกไปและสิ่งมือทุกอย่างมันเอฟเฟกต์หมดเพราะทุกคนจะดูเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันต้องไปพร้อมๆกันแล้วก็พี่จะไม่เคย
อื มค่ะ
plan ว่าคอนเสิร์ตนี้ฉันจะต้องทำท่านี้ไม่มีเป็นคนไม่ค่อยชอบซ้อมเท่าไหร่เลย
ซ้อมก่อนไหม
<chuckles> แต่จะเน้นแบบเน้นเสียงต้องบอกว่าเสียงต้องเป๊ะก่อนอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่านั้นจะป่วยมากแต่ก็ต้องเสียงต้องเป๊ะไว้ก่อน
<laughs>
แล้วก็ปล่อยไปตามอารมณ์ที่เรารู้สึกตอนนั้นแล้วก็ปล่อยออกไปมันก็จะออกมาเป็นอย่างที่เราบอกว่าไม่ต้องเสแสร้งอะไรอย่างเงี้ยอืม
อา คือพูดง่ายๆว่าในคอนเสิร์ตนั้น inner ล้วนๆเลย
ใช่แล้วเหมือนกับเราสร้างความตื่นเต้นว่าเอออุ๊ยเราทำอะไรได้บ้างเราลองทำเราลองบิดโน้ตตัวนี้ดีดีไหมหรืออย่างเงี้ยหรือเราลองออกจู่ๆเราก็มีมือขึ้นไปข้างบนอะไรอย่างเงี้ยดีไหมแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็แบบสร้างความตื่นเต้นให้กับตัวเองได้มากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ อา ก็เหมือนกับว่าสร้างความเซอร์ไพรส์ให้ตลอด
ใช่
ไม่ว่าคนจะไปดูกี่ที่กี่ที่อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
ๆไม่เหมือนกันสักครั้งเลย <chuckles>
โอ้โฮ น่าสนใจมากเลยค่ะแต่ว่ากว่าที่พี่จีนนะคะจะมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเด็กๆเนี่ยแหม
<chuckles>
เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่มาจากจังหวัดแพร่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนเป็นเด็กเรียน
อาแต่
เด็กกิจกรรม
แป๊บหนึ่งนะคะ
อ่า <chuckles>
ต้องขอเบรกไว้นิดหนึ่งเพราะว่าช่วงที่2น่าสนใจเช่นเคยที่พี่จีนบอกนะคะว่าเป็นเด็กเรียนเด็กกิจกรรมแล้วมาเป็นศิลปินทุกวันนี้ได้อย่างไรติดตามกันได้ช่วงที่2ค่ะ
ขอเต้นรำแค่เธอเท่านั้นและอยากจะขอสักวันให้เธอกอดฉันเอาไว้นาน ให้กายเราแอบอิงกันสบตากันปล่อยใจไปให้เราเต้นรำคู่กันสักครั้งและขอสักวันให้เธอกอดฉันหลอกกันว่ารักจะฝันไปด้วยกันอยู่กับฉันไปด้วยกันแค่เพียงเท่านี้ แค่เพียงเท่านี้ ให้กายเราแอบอิงกันแค่
เอาละค่ะคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะอย่างที่เราบอกไปว่าช่วงนี้ที่พี่จีนบอกว่าเป็นเด็กที่ว่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วเนี่ยทำกิจกรรมเป็นเด็กเรียนด้วย
ใช่ใช่เป็นเด็กเรียนแล้วก็แบบว่าเรียนเก่งมาก
ใช่ไหมคะ เรียนเก่งมากด้วยเหรอ
โอ้ 3.9ประจำเลย
โอ
จนถึงมมันจนถึงมต้นนะคะ
้
<chuckles> มปลายเริ่มแบบเละเทะ
<laughs>
<chuckles> ปล่อยเขาไป
ค่ะ ค่ะ
<chuckles> แล้วก็ตอนนั้นก็จะทำแบบคือเหมือนตอนเด็กๆสมัยประถมเนี่ยคุณครูเขาเหมือนจะ มีเซนส์ว่าคนนี้เสียงโอเคอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็เลยเรียกให้ไป ตั้งแต่ร้องเพลงชาติสวดมนต์หน้าเสาธงอะไรอย่างเงี้ยบอก
ร้องเพลงชาติ คือให้นำขึ้นนำร้องเพลง
เยอะทุกสิ่งอะไรที่ใช้เสียงเนี่ยจะต้องมาทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่งไปประกวด อ่า ทำนองเสนาะก่อนแล้วก็เพืลง
อ ม
เพลงไทยสากลเพลงลูกทุ่งเพลงไทยเดิมอะไรอย่างเงี้ยอือฮะ
คือมีตอนเด็กๆนี่มีประกวดแข่งกันไหมคะแบบคนนู้นคนนี้มาแข่งกัน
เยอะก็จะมีแบบต้องมีประกวดในจังหวัดแล้วก็ต้องไปประกวดที่เชียงใหม่พอเข้ารอบเชียงใหม่ก็ต้องมาประกวดที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบเหมือน Glee อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นเวอร์ชันแบบไทยๆ
<laughs> แบบนั้นเลยแบบนั้นเลยมันเลยทำให้พี่ชอบแบบว่าร้องเพลงมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยหรือเปล่าคะหรือว่าเริ่มชอบมาก่อน
<laughs> อะไรประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ๆ ก็ตอนนั้นก็ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าชอบร้องเพลงหรืออะไรแต่มีความรู้สึกว่าร้องเพลงแล้วมีความสุขมากก็เลย จับไมค์มาเรื่อยๆจนแบบมี พี่ชายเขาย้ายมาเรียนที่กรุงเทพอะค่ะแล้วก็เขาก็ชอบส่งเพลงยุคนั้นเป็นยุค 90 อะไรประมาณเนี้ยอะฮะยุคแบบ
อืมค่ะ
เพลงอังกฤษแบบว่ารุ่งเรืองมากแล้วก็บ้านเราตอนนั้นก็จะเริ่มมีตอนนั้นก็จะมี Modern Dog มี
ค่ะ
อะไรนะมีพี่ริกมีอะไรประมาณนั้นด้วยเยอะมากแล้วเพลงแบบเปรี้ยวหมดเลย Honoree อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ชอบหมด
พี่ก็แบบว่าโอ๊ยอินมาก
คือเหมือนกับว่าพอช่วงนั้นเนี่ยมีดนตรีแนวนี้เข้ามาพี่จีนก็เริ่มชอบแบบนี้เลยเปล่าคะ
ใช่ๆก็เริ่มแบบเริ่มฟังเริ่มฟังตอนนี้ก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเป็นแบบตอนนั้นเขาเรียกว่าอะไรทางเลือกใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออพี่ก็เออดีเนาะเป็นคำที่ดีเนาะทางเลือกอะไรเงี้ยเออ
ค่ะ ทางเลือกใหม่
เลิศๆๆเราก็ศึกษามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็มีการฟอร์มวงที่โรงเรียนนารีรัตน์อะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ <chuckles> เหมือนเล่น 2-3ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อาที่จังหวัดแพร่เลยใช่ไหมคะ
<chuckles> ก็แบบร้องเพลง cover Radiohead อะไรอย่างเงี้ยเก๋มากเทปยุคแรกที่ซื้อตอนเด็กๆก็คือแบบ
อ๋อนี่ฟอร์มวงตั้งแต่ที่นู่นเลยใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
Madonna ยุค Erotica อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วถ้าเป็นป๊อปๆก็จะแบบซื้อ
ค่ะ
Michael Jackson ซื้อแบบ
อื ม
Mariah Carey อะไรอย่างเงี้ย
จะเพราะมาก
ยุคประมาณนั้นนะเออแล้วก็เริ่มแบบอุ๊ยเริ่มฟังเพลงสากลมากขึ้น
ค่ะ
ก็จนย้ายมาอยู่กรุงเทพอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ก็เหมือนกับแบบว่ามันเรียนหนังสือไปด้วยแล้วก็อยากทำงานก็เลยเออไปสมัครงานที่ Tower Records อะฮะซึ่งตอนนั้น
อืม
Emporium เพิ่งจะเปิดก็เลยได้มาทำที่สาขา
อืมค่ะ
Emporium
ค่ะ
อือฮึแล้วจากนั้นพี่ก็เลยอยู่ยิ่งไปกันใหญ่เลยแบบอะฮะๆ
ก็เหมือนกับว่าแล้วตอนที่พี่ไปทำงานที่นั่นน่ะสิ่งที่พี่ได้รับคืออะไรคะ
อะฮะ ก็เหมือนกับเราได้อยู่คลุกคลีกับเพลงตลอดเวลาแล้วเราก็เหมือนเปิดโลกเปิดหูเปิดทุกอย่างของเราว่าเออเนี่ยมันมีเพลงแบบหลากหลายแนวมากในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีแค่ป๊อปร็อกหรืออะไรมันมีทั้งแบบ
อืม
World Music มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเพลงแจ๊สเพลงเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเปิดโลก
เหมือนเราเสพเพลงทุกวันทุกวันทุกวันจนเหมือนแบบ
อืม
แล้วเราก็ จะเก็บในสิ่งที่เราชอบไว้ในหัวอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วการที่มาอยู่ที่วงฟูตองเนี่ยเริ่มได้ยังไงคะจากการที่พี่ใช้ชีวิตเป็นนักที่เรียกว่าอยู่ในร้านซีดีมาหรือว่าเป็นนักเขียนมา
<chuckles> อือฮึ นั่นแหละอะฮะ ก็พอต้องไปอัปเดตว่า บาร์นี้มีดีเจอะไรมาเปิดอะไรอย่างเงี้ยก็ไปรู้จัก
ค่ะ
ดีเจบี
อืม
อือฮึที่เป็นชาวอังกฤษ แล้วก็เขาเป็นเหมือนกับเป็นเพื่อนกับป้าเต่าวาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเอาเปิดเพลงเปรี้ยวๆแต่คนนี้เขาจะเป็นสายแบบเขาจะเปิดแนวอิเล็กทรอนิกส์เยอะมากเราก็จะตามๆเขาไปตลอดเวลา
อืมค่ะ ชอบ
เออแล้วเขาก็จะเรียกพี่ว่า Jungle Boy อะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นเป็นยุคแบบยุค
Jungle Boy เลยเหรอคะ
Drum Bass ยุค Jungle แบบตึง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 พี่ก็ไปเข้าไปถึงบอกอ้าแล้วก็เต้นเต้นตึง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 ตลอดเวลาแล้วแบบเขาบอกอีนี่มาละ
<chuckles>
Jungle Boy หลังจากนั้น เราก็สนิทกันมาเรื่อยๆจนวันหนึ่ง ประมาณปี2002อะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็โทรมาบอกว่าเขากำลังทำวง electro แต่เป็นแบบ
ค่ะ
electro punk นะอะไรเงี้ย
อา
แล้วก็เขาหานักร้องอยู่ เขาก็ให้โจทย์มาว่าต้องแปลเพลง I Wanna Be Your Dog อะค่ะ
ค่ะ
เป็นภาษาไทย ส่วนโมโมโกะเขาก็จะแปลเป็นภาษาญี่ปุ่น
อืม อา
แล้วก็ไปลองร้องสลับกันในสตูดิโอเขาก็ จู่ๆเขาก็ตัดมาเป็นซิงเกิลแล้วก็ไปเปิดให้แฟตให้ที่นู่นที่นี่เปิดอะไรอย่างเงี้ย
คือตัดไปใช้เลย
ตัดไปใช้เลยใช่ก็เลยเป็นจุดกำเนิดของฟูตอง
ค่ะ อื้อฮืออันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของพี่ด้วยค่ะแล้วจุดที่ทำให้เปลี่ยนมาร้องเองล่ะ
อืม อะฮะ
อันนั้นคือ
ก็พอทำกับฟูตองแล้วมันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะๆอย่างงี้นะคะก็จน ก็เลยบอกเออฉันขอลาออกแล้วจบแล้วฉันเบื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังคบกันเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
ก็เลยพี่ก็เลยเข้ามาคุยกับพี่รุ่งที่ Small Room ว่าเออเนี่ยอยากจะทำเพลงอยากทำอัลบั้มเดี่ยวแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าไอเดียมั่วมากอยากทำทุกเพลงอะไรอยากทำทุกแนวที่อยู่ในอัลบั้มเดียวกัน
อืม ค่ะ
มันก็เลยออกมาเป็น Affair ซึ่งเป็น
อา
ดนตรีก็จะตั้งแต่70 80 90 อะไรอย่างเงี้ยถึงปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่งเองด้วย
ใช่ใช่
โอ้โฮเรียกได้ว่าเส้นทางเนี่ยก็คือมีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่เสียงเพลงมาตลอด
อ่าฮะอ่าฮะ
เอาเป็นว่าตั้งแต่ที่เล็กๆเลยดีกว่าตั้งแต่อยู่โรงเรียนมาเลยใช่ไหมคะจนถึงณปัจจุบันนี้ต้องบอกไว้ว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะและที่สำคัญนะคะที่นั่งอยู่นี้
อ่าฮะใช่ค่ะ
inner ล้วนๆเลยทีเดียวค่ะพี่จีนมีความสุขมากได้ที่เรียกได้ว่าได้เล่าเรื่องราวให้เราฟังนะคะเพราะฉะนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะเราจะมีข้อคิดดีๆให้กับคุณผู้ชมนะคะรวมถึงในอนาคตหรือว่าณปัจจุบันนี้จะมีผลงานอะไรมาฝากเรากันบ้างติดตามกันได้ช่วงหน้าค่ะ
อย่าลีลา ลวดลาย ทำไปเลยสักอย่างอย่า มากลางเลือกเอาสักทาง ไม่ลองไม่รู้สุดเหวี่ยงหลุดไปเลยถ้ารักจะสุดก็หลุดไปเลย อย่าลังเล ถ้ารักสนุกอย่าฉุดตัวเอง สุดเหวี่ยงอย่ามามัวกักถ้ารักจะสุด ก็หลุดไปเลย อย่ามาฟอร์มนักถ้ารักสนุกอย่าฉุดตัวเอง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะสำหรับช่วงนี้ที่เราเห็นพี่จีนโอ้โหแต่งตัวสวยเลิศทุกวันแบบนี้ต้องถามพี่จีนแล้วแหละ istyle ของพี่จีนเป็นแบบไหนคะจริงๆแล้ว
จริงๆพี่จีนจะเป็นแนว mix and match ค่ะแล้วก็เป็นแนวแบบว่าไม่อาจจะคาดเดาได้ว่าวันนี้จะมาไม้ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่จะกลับเป็นบอย
อืม <laughs> ค่ะมีแต่งเป็นบอยด้วยปะคะช่วงนี้
เดี๋ยวเป็นบอย มีอุ๊ยปกติก็มีเป็นบอยกลางวันแสกๆก็บอยบอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
<laughs>
แล้วก็จากนั้นแล้วเหมือนเราชอบเป็นทำตัวเป็น spy ค่ะไม่รู้เป็นไรชอบทำตัวเป็นสายลับคิดว่าตัวเองเป็นสายลับเลยต้องบอกว่าพรางตัวไปทุกที่ตลอดเวลาเออแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นหญิงเดี๋ยวจะเป็นพังเดี๋ยวก็เป็นอะไรไม่รู้ค่ะคือ
แปลงพรางตัวไปหมดเลย รูปแบบของพี่คือทุกแนว
แล้วแต่อารมณ์ของคนนี้ <chuckles> เขา <chuckles> ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยอยากจะเป็นพังร็อกขึ้นมาก็เป็นพังออกมาเลย
ใช่คือ จะไม่ชอบเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในกล่องเล็กๆอะค่ะคือเราอยากจะทำอะไรก็ทำแล้วก็เหมือนกับว่า
ค่ะ
ทุกอย่างมันควรจะมาจากในหัวเราในจิตวิญญาณเราแล้วเราก็เอามาใส่ผสมนู่นนี่เพราะว่ามันไม่มีใครจะมาคอยบอกเราว่าอันไหนผิดอันไหนถูกอะไรเงี้ยอือฮึก็เลยต้องลองๆไปเพราะชีวิตมันก็เหมือนการทดลองค่ะหนู
อืม แล้ว ใช่ไหมคะต้องทำทุกอย่างใช่ไหมคะแล้วที่พี่ทำเพลงมาตลอดเนี่ยพี่มีการวางแผนไหมคะว่าสุดท้ายแล้วพี่แบบจุดมุ่งหมายที่สุดพี่อยากจะไปถึงจุดไหน
<chuckles> พี่จะไม่ค่อยชอบคำว่าที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพี่จะชอบคำว่าทำให้มันแบบว่า
อืมค่ะ
ดีมากๆแบบว่าคือแบบ เสมอต้นเสมอปลายอะไรอย่างงี้มากกว่าจะชอบ
อืมค่ะ
ความ balance อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ จะชอบให้ชีวิตเป็นอะไรที่เราอยากสามารถอยากจะทำอะไรได้แล้วก็เราอยู่รอดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสมมุติอีกหน่อยพี่อาจจะอยากจะเปลี่ยนแนวเพลงเป็นอย่างอื่นเป็นอะไรก็ได้คือ
อืม อืมค่ะ
เราต้องแบบว่าเปลี่ยนแปลงปฏิวัติตัวเองตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อสร้างความตื่นเต้นให้ตัวเองและอาจจะคนที่ชอบเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมีความรู้สึกว่า เราไม่ควรจะหมดไฟค่ะสุดท้ายอือฮึ
อืม พี่ว่าอะไรเป็น หัวใจหลักสำคัญในการอยู่ในวงการเพลงไทยคะ
จะต้องเปิดกว้างมากในทุกเรื่องเลยไม่ใช่เรื่องเพลงอย่างเดียวเรื่องมนุษย์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยใกล้ตัวด้วยค่ะแล้วก็
ค่ะ ทุกอย่าง
จะต้องมีความ ขยันมากๆแล้วก็รับผิดชอบ ตัวเอง มากอะไรอย่างเงี้ยอะฮะ
สูงมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ๆแล้วถ้าเกิดเราแป๊กเนี่ยคนรอบข้างเขาก็จะงงๆแล้วทุกอย่างมันก็จะแบบ ส่งผลไปหมดอะไรอย่างเงี้ยอือฮึเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราทำตรงนั้นโอเคอยู่แล้วเราก็ควรจะทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
สร้างความตื่นเต้นของให้ตัวเองไปเรื่อยๆแล้วทุกอย่างมันก็จะ
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนถ้าเกิดเหนื่อยล้าเมื่อไหร่เราก็ต้องสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาเพื่อไม่
ใช่แต่ถ้าเกิดวันไหนเราเหนื่อยจริงๆอะเราก็เบรกตัวเองด้วยการหลุดออกมาก่อนมาอยู่ตรงขอบๆอะไรเงี้ยแล้วก็มองว่าคนอื่นเขาทำอะไรกัน
ให้ตัวเองเบื่อใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเมื่อไหร่ที่เราหายเหนื่อยแล้วเราพร้อมเนี่ยเราก็ กลับมาอย่างเต็ม
กลับเข้ามาใหม่
<chuckles>
น้ำตา จะริน ไหล แสงดาวยังส่อง ประกายอยู่ไม่ไกล อยู่ไม่ไกล อยู่ไม่ไกล
เอาละค่ะแล้วตอนนี้สำหรับคนที่อยากจะเป็นนักร้องแบบพี่บ้างหรือว่าอยากจะมีสไตล์ที่เรียกได้ว่าตัวเองมีอยู่แล้วแหละสไตล์โดดเด่นแต่ยังไม่กล้าเปิดเผยหรือว่ายังไม่กล้าที่จะแบบว่าแสดงออกมาพี่มีคำแนะนำยังไงบ้าง
อะฮะ อืม ก็พี่ก็ว่าจริงๆแล้วก็ตอนนี้มันก็มีทุกอย่างนะคะ
อืมค่ะ
ให้ทุก format ให้เราแบบว่าเอาตัวเองออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่า
เลือกสรร ค่ะ
ก็หยิบในสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีกว่าแล้วก็หยิบในสิ่งที่เราถนัดมากๆแล้วก็นำเสนอตอบออกไปสู่ ประชาชนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เราก็จากนั้นก็น่าจะ นั่นแหละก็ต้องลองเสี่ยงเพราะทุกอย่างคืออยู่กับการเสี่ยงมากๆแล้วก็ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวให้เป็นประโยชน์ด้วยไม่งั้นจะเก็บไว้ทำไม
อื ม ใช่ไหมคะ
ใครไม่รู้แบบ เราอาจจะมีแบบพรสวรรค์ส่งมาแล้วเก็บไว้อะไรเงี้ยก็
เก็บไว้อยู่ในตัวเอง
ไม่ถูกนะเราควรจะให้คนอื่นได้ยินหรือได้ฟังหรือได้เห็นอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องกล้าเปิด
ใช่ๆแค่นี้แหละอือฮึ
ออกมา เอาล่ะก็เหมือนในเพลงที่พี่บอกว่าก็แค่อยากจะขอ <laughs> เท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวให้พี่จีนฝากผลงานเพลงดีกว่าล่าสุดค่ะ
แค่อยากจะขอ อ๋อล่าสุดแค่อยากจะขอ
ใช่ค่ะ
XOXO นะคะ
เอ้ย
<laughs> ก็ควรจะไปดู MV กันด่วนนะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูแล้วก็เพลงนี้ก็คือประเด็นก็ง่ายๆคือ
ค่ะ
ก็อยากจะขอเต้นรำแค่นี้อะอยากให้ทุกคนมีความสุขกับเพลงที่พี่จีนทำแล้วก็
อืม
มีอะไรแล้วก็ติดต่อกันมาได้ในเฟซบุ๊กอย่างงี้ค่ะขึ้นมาติ๊ดๆๆๆเฟซบุ๊ก
ค่ะ ค่ะ ที่ขึ้นเฟซบุ๊กถ้าเกิดอยากเข้าไปชมพี่จีนเข้าไปที่
ใช่ที่ facebook.com/genekasidit genekasidit อือฮึใน Instagram ด้วย
อา เข้าไปเลยหรือ Instagram ก็เหมือนกัน
ใช่ไปทักทายได้พี่ก็
ก็สามารถติดตามผลงานพี่ได้
ตอบเสมอ
ตอบเร็วมากค่ะจริงๆเมื่อกี้ลงปุ๊บพี่จีนตอบปั๊บเลยน่ารักมาก
วันนี้ว่างวันนี้ว่าง
วันนี้น่ารักจริงๆค่ะ <laughs> เอาเป็นว่าใครที่อยากจะเข้าไปพูดคุยนะคะพี่จีนของเราน่ารักมากค่ะทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจพี่จีนหรือว่าที่
<laughs>
Instagram ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้พี่จีนน่ารักมากถือว่าวันนี้พี่จีนเป็นศิลปินในดวงใจของศิลปินอีกทีหนึ่งแล้วก็ของทุกๆคนด้วยนะคะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการแล้วนะคะขอบคุณพี่จีนเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
และก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามชมรายการจุดประกาย istyle นะคะทางช่องกรุงเทพธุรกิจทีวีค่ะทุกวันและเวลาดีๆแบบนี้นะคะและอย่าลืมค่ะสามารถติดตามชมย้อนหลังนะคะได้ที่แฟนเพจจุดประกาย istyle หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะคะและสำหรับวันนี้ทั้งนิกนะคะและพี่จีนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เคยมาถึงพร้อมกัน ก็รู้ว่าเราต่างก็คิดเหมือนกันแต่ความรักของเราไม่เคยมาถึงพร้อมกันไม่เคยมาถึงพร้อมกันไม่เคยมาถึงพร้อมกัน One night we're gonna get together. Tonight we're gonna get so high. One night we're gonna live forever. Tonight, just one night, forget what's wrong or right. เก็บคำว่ารัก ไว้ก่อนเก็บรักไว้สักพัก รอจนถึงวันที่หัวใจ เราพร้อมที่จะรัก รู้สึกแปลกไหมที่เธอกับฉันเก็บคำว่ารักไว้ก่อนจะดีแค่ไหนถ้าพบกันอีกครั้งเก็บรักไว้สักพัก หัวใจ ก็รู้ว่าเราต่างก็เข้าใจกันแต่ความรักของเราไม่เคยมาถึงพร้อมกันก็รู้ว่าเราต่างก็คิดเหมือนกันแต่ความรักของเราไม่เคยมาถึงพร้อมกัน